ช่วงโควิดเข้ามาผมก็ตอนนั้นไม่มีอะไรทำครับ ก็เลยศึกษาต้นไม้ครับ โดยการซื้อต้นไม้มาเลี้ยง กะว่าเลี้ยงเล่นๆ ไม่ได้คิดว่าจะขายนะครับ ก็ไปโพสต์ในกลุ่มคนรักต้นไม้เหมือนกัน อโกนิมาอะไรเงี้ย ก็โพสต์เสร็จปุ๊บ ก็มีคนมาถามราคาราคาราคาขึ้นเต็มเลย ประมาณ ประมาณร้อยร้อยกว่าได้ แล้วตอนนี้ผมก็เลยหลังจากนั้นผมก็เลยเลยจับจับมาขายนะครับ สวัสดีครับ เก่งครับ พงษ์พันธ์ เปี่ยมมนัสครับ เอ่อผมเป็นเกษตรกรครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก่อนหน้านั้นก็เคยไปทำงานที่เกาหลีมา แล้วตอนนี้ก็ กลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็มาค้าขายนี่แหละ เป็นมาค้าขายกับแม่ครับ ขายเนื้อครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ช่วงโควิดเข้ามาไม่มีอะไรทำก็เลยได้มาทำต้นไม้ครับ ไปดูที่สวนก็เลยไปสะกิดเห็นไม้ด่างเข้า แล้วก็เอาไม้ด่างนะครับ มาลงประมูลขายนะครับ ผมก็เอ๊ะทำไมไม้ด่างมันได้ราคาเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มติดใจในไม้ด่างครับ เทคนิคการขยายพันธุ์ของต้นไม้นะครับ แต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างให้ เช่นเงินไหลมานะครับ อันนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษศัพท์ภาษาอังกฤษอังกฤษก็คือซิงโกเนียมนะครับ ซิงโกเนียมไหลมาด่างเหลืองนะครับ อูเรีย วิธีการตัดนี้ก็คือตัดตามข้อเขานะครับ เพราะแต่ละข้อเขาจะมีรากหมดนะครับ จะมีรากหมดเลยทุกข้อนะครับ วิธีการตัดก็นี่เลย ตัดโชะง่ายมาก ตัดให้มีรากติดอย่างเดียว เพราะว่าเราใช้ตัวล่อรากจากสเฟกทัมมอสแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ล่อรากอากาศ มันก็จะพันเกี่ยวเล็กๆนิดหน่อย พันเกี่ยวมากง่ายๆสเฟกทัมนะครับถ้าไม่มีตัวสเฟกทัมนี้รากจะสั้นมากถ้าใช้เกาะรากธรรมดา ตัวนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากในการปลูกต้นไม้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาแช่น้ำยานะครับ เอ่อแก้เชื้อรานะครับ แล้วก็เร่งราก ใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ ก่อนที่จะตัดต้นไม้นะครับ เราก็คำนึงถึงเอ่ออุณหภูมิอากาศด้วย ถ้าตัด ช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยฝนมากๆอะไรอย่างเงี้ยไม้ก็จะติดเชื้อราแล้วก็เน่าได้ง่ายครับ ครับ หลังจาก สิบห้า วันนะครับ เราก็มาเช็คดู แต่อันนี้ต้นอื่นนะ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่รากก็จะมาแบบนี้นะครับ คือวนแล้วก็เยอะมากเลย แต่อันนี้ทำด้วยวัสดุธรรมดานะครับมะพร้าวเพราะเป็นไหลขาวไม้ไม่ได้แพงมากนะครับ หลักๆนะครับที่ผมขายก็คือตลาดออนไลน์นะครับ เพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ได้ง่ายนะครับ หลักๆเลยที่ต้นไม้ที่ขายนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นมอนเซอร่าอัลโบนะครับ นี่หลักๆอยู่ใบละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วแต่ลวดลายใบแล้วก็ขนาดของใบนะครับ อันนี้ก็ราคาเหมือนกัน ราคาอาจจะไม่แน่นอนนะครับ แล้วแต่ความด่างของใบด้วย หลักๆเลยก็จะขายประมาณนี้ แล้วก็มีไหลเหลืองนะครับ ไหลเหลืองนี่ก็ใบละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ก็แล้วแต่ลวดลาย เพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาเราก็ขายให้ราคาที่แบบไม่เท่ากันนะครับ ถ้าขายออนไลน์ก็จะเป็นการประมูลสินค้า ซึ่งคนที่ชอบหรือรักไม้จริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคา เขาจะใส่ราคาให้เราเอง ครับ แล้วก็สตรอเบอรี่เชคนะครับ ตกใบละหมื่นถึงสองหมื่นนะครับ หลักๆเลยที่ขาย แล้วก็มีมอนเซอร่า อูเลียนะครับ มอนเหลืองตัวนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพันนะครับ พาไลโซนะครับ ใบละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท และอันนี้ที่เป็นไม้ที่ขายดีที่สุดนะครับ แล้วทุกคนเล่นกันกันได้เลย เพราะว่าราคาไม่แพงมาก คนที่เข้ามาในวงการไม้ด่าง ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเขาจะชอบเล่นไม้นี้กัน ก็คือซิงโกเนียมไหลขาวนั่นเองนะครับ อันนี้ตกใบละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ อยากให้เริ่มต้น ปลูกไม้ด้วยความสุขของตัวเองก่อน ไม้ของเราที่เราปลูกนะครับ จะได้มีคุณภาพนะครับ เมื่อมีคุณภาพแล้วอ่ะ สิ่งนี้แหละครับ สร้างรายได้ให้เราแน่นอนครับ